สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมเองกับตันกับเกม The Baby Yellow แป๊บนึงครับ เกมนี้ผมเหมือนเห็นอัปเดตใหม่ก็เลยลองเข้ามาเล่นดู เผื่อมีอัปเดตอะไรใหม่นะครับ นี่มีกล่องสมบัติด้วยเราต้องหา ฮะ ต้องการ เพราะว่าเราต้องการหกมอโซ หรือว่า หกพลังงานโซ โอ้ยเด็กนี่อีกแล้วเหรอ โอเค ผมไม่ได้ดูอะไรมาเลยนะครับ คือมาเล่นเลย คือเขาบอกว่าให้เราเอาหกพลังงานโซเหรอ อ้าวล็อกด้วย มีอาจจะมีเปิดได้ด้วยนะ ฟัช ฮะ โอ้โห เอา เราหยิบไม่ได้เลยนะ เขาว่าเอานมให้เด็ก โอ้โห แล้วอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรวางไว้ตรงห่วง อันนี้ยังล็อกเหมือนเดิม อันล็อก
Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring.
เหมือนเดิมเปล่า
It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on.
น่าจะเหมือนเดิมนะครับ
Still we cared for the child.
แต่ก็ฟังไปดูแหละครับผม
We spoke of Hastur and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels,
โอเค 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 โอเค
more soothing than music,
โอเค โอเค
more awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
โอเค โอเค นี่ โอ้ ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเดิมทั้งสิ้นเลยนะ เอากดมาเพื่อเอาวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยมีห่วงอีกแล้วอ่ะ
Hide.
Eyes อยู่ก็ได้สามแล้วนะ แล้วนี่คืออะไร เอ่อฮะอ๋อคอส อันนี้ผมทำมาในคืนที่สอง ซึ่งคืนแรกผมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า มันเป็นอัปเดตเก่านู่นน่ะ อัปเดตแรกๆที่ผมเคยเล่นไว้เมื่อหลายวันก่อน มาถึงหลายเดือนก่อนนะ ตอนนี้เดือนสิบสิงหาละ นี่ต้องการสามฮะ อ๋อคุณมี อ๋อต้องการอีกสาม <coughs> แสดงว่า อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ มันก็โหดร้ายเกินไป โหดร้ายทารุณเกินไปนะ เอาละ ขอให้แกโชคดี แล้วเอาวิญญาณมาให้ฉัน เอาไม่ให้อีก โอเค น่าจะต้องเอาไปให้กินนมละ เอา Introducing Automatic Close door ว้าว ก็แปลว่า มันมีทุกสถานการณ์เลยแหละ วิญญาณเนี่ย Get watery The baby changing the tap. And so happened. The baby in the says free. อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าในฉากไหนมีอะไรมั่ง โอเค เนี่ยล็อกละ อติติ เนี่ยวิญญาณอะไรเนี่ย มีตั้งแต่อัปเดตแรกแล้วไหมตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยมีตั้งแต่เนี่ยตรงเนี้ยมีตั้งแต่อัปเดตแรกแล้วตรงเนี้ย ไอ้ยังเหมือนเดิมนะ โอ้โห โอ้โห บั๊กด้วย เอ๊ะ ถ้าเกิดเปิดอย่างนี้ได้แล้วก็มาที่เลยเด็ก อุ้ย อุ้ย เกมมันรู้ทัน เกมมันไม่อยากให้เราทำร้ายกับเด็กใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะแก เฮ้ยกูขอโทษครับ นี่นะเปิดประตูก็ไม่ได้ด้วย แล้วมันก็บอกให้เราไปนั่งชิวๆอะไรอีกเนี่ย เอ๊ะ นี่อะไร คืออะไร แล้วก็มีอันเนี้ยบอกว่าล็อกด้วย เอ๊ะ อะไรคือ turn on อ่า นั่งดูทีวีละ แบบเดินเป๊ะๆกับอันเก่าเลย ผมไม่แน่ใจว่าอีกอันนึงฟรีดอ
คุณเล่นนกฮูกร็อกสตาร์ไหม
ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ได้โปรด นี่ผมเห็นอยู่ มันมีชุด แล้วก็อีกอย่างมันจะรีมูฟทุกอย่างด้วยรีมูฟอ่า โฆษณาบวกเซตพึ่งด้วย แกเงียบๆไปเลยฉันหากับฉันหาวิญญาณอยู่ หรือว่ามันต้องหาจาก chapter แรกอะตอนแรก เฮ้ย ตรงนี้ไหม แต่ว่าต้องไปเอาเด็กที่ร้องไห้อย่าง อะไรก็ไม่รู้มันเนี่ย เด็กซุ่มซาม นางโง่ มานี่เลย เอา ปิดไฟอะไรอีกด้วย โอ้โห โอเค เฮ้ยเปิดประตูได้เหรอ อ๋ออันเก่า อันเก่านี่เอง อันนี้ก็คือล็อกไปเลย อันนี้คือล็อกแล้วล็อกเลย Feed you kid อ่ะฮะ
ทุ่มกว่าแล้ว
โอ้
ทุ่มกว่าแล้ว ไม่สวดมนต์อืม
รู้แล้วนะ เอาละ feed you kid เอาละ
ไม่สวดทิ้งแล้วดึก ก็เป็นว่าหนูขึ้น
โอเค
ไม่เข้าสักที
เอาละเอาเอา pick up เปิดประตูไป
วันพฤหัส
โอ้ my god โอเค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 
วันพฤหัสเกณฑ์หรือเปล่าอ่ะ
ผมว่าจะมีวิญญาณแถวๆนี้นะ The Soul อะเพราะมันมีอัปเดตใหม่เกี่ยวกับ Soul มันไม่เกี่ยวกับ Pick up the Tile ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวผมจะลองไป search หาดูหรือถ้าไม่ใช่ก็ลองเล่น chapter แรกใหม่นะ อย่างน้อยมันต้องมีอะไรดีๆเซอร์ไพรส์มั่งแหละ ฉากเดิมเลยนะแก ต้องไปเล่น chapter หนึ่งใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มีวิญญาณเลย เพราะว่าขอบคุณที่เล่นนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรมาเร็วๆนี้ จะมี area ใหม่ ปีศาจใหม่ แล้วก็ชุดใหม่ของใหม่ๆต่างๆ อือฮึ เฮ้ย ถ้างั้นก็ดีพอดีเลยสิ เราก็ เราก็มีแอค
วันนี้ผมจะมาเปิดเผยกล
อันนี้ผมจะลองหาดูอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดหาไม่เจอรอบนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทำอะไรพวกนี้ให้มันยากๆหน่อย ผมว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหา search ดูสักครู่นะครับผม พอพอผมไปดูนะครับ มันไม่เกี่ยวกับ chapter เลย แต่ว่าไอ้จุดๆนี้ในอัปเดตก่อนมันจะมีใช่ไหมแต่เนี่ย What are you talking me อ่าผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันต้องทำยังไงนะถึงจะเอาปลดล็อก แต่ว่า ผมบอกไปแล้วนะไม่แน่ใจ แต่ไหนๆก็มาละ ดวนเลย อ่า help me please คือมันจะมีตั้งแต่ chapter แรกเลยครับผม ก็คือตั้งแต่ตอนแรกอะ episode แรก บอกไปแล้วได้ไหมว่าแกหยุด stop it to mouse you ยังไงมันก็ไม่เชื่อฟังอยู่ดีนะครับ อยากได้นมก็เชิญ โอเค เอาอีกแล้ว เอาแกไปนอนเหรอ เนื่องจากว่าผมผมได้เห็นคำว่าจะมีอัปเดตใหม่ เกี่ยวกับมัน หมายถึงไอ้เจ้าเนี่ยนะ ผมนี่ก็ต้องรอเตรียมตัวดูเลยครับผม แต่เขาบอกเขาไม่ได้บอกว่ามันจะมาเร็วๆนี้ ก็แปลว่าอาจจะเป็นวันอื่นก็ได้ สักครู่ เอ๊ะว่าแต่วันนี้จะเป็นวันดีนะ ว่าแต่ เอ๊ะ นั่นแกเป็นใครอะ ฮะชาวอาเจครับ คนคนจะเอาเงินมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อืม แกหัวตัวดีนะ ฉันไปก่อนละ แกหัวตัว ไอ้ถ้างั้นผมจะก่อกวนระบบคุณอ้าอะไรเนี่ย โอ้ยอ้าอะไรกันเนี่ย แกทำอะไรกันลงไป ผมทำให้ระบบคุณกากลงไงอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว ไม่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 จริง ฮะเดี๋ยวผมปรับให้คุณเอง นี่ไงผมปรับเป็นคนแล้วไปเอานมมาให้ผมเดี๋ยวนี้เออก็ได้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่เอานมมาให้ผมอีกล่ะก็ เจอดีแน่ อะไรของแกอีกเนี่ย เฮ้เอานมให้ผมและคุณจะได้วิญญาณ นี่ นี่ไง ผมอยากเปลี่ยนเก้าอี้อ่ะ ก็ได้ก็ได้ เอาละอ่า นี่มันอะไรกันเนี่ย เอาละฉันขอให้โชคดีนะ โดนปิดประตูเย็นนะมองฟ้าลีขิดอ่อนแรง นี่ไง toy box unlock แล้วครับ เหลือแค่ภารกิจแค่นิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจบเลย เอาละนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้นี่ก่อนกับเด็กก่อน เดี๋ยวขอสักครู่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ่า เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ปิดไฟแต่ขออนุญาตสักครู่ เดี๋ยวเรามาลองใช้ด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อุ๊ยมีบาสเกตบอล train doctor เอ๊ะ เป็ดอ๋อมันสามารถเรียกอะไรออกมาได้ นี่มี mug มี bucket มีลูกโป่ง เฮ้ย เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาวันนี้ไปดีกว่า เอาละวันนี้มีของกินให้ดูน้อยกินหน่อยน่าได้ละครับคุณพ่อ นี่ โอ้โหมัน ตัวอะไรเอ่ยก็มีนะครับผม แล้วคือตัวอะไรเอ่ยนี่คือมันมันแค่อย่างเดียวคือไม่รู้อะไรเลย นี่ฉันมีของมาให้นายดูด้วย มันคืออะไรครับมันคือคุณหมอแล้วก็มีบล็อกสี่เหลี่ยม อะไรเนี่ย คุณหมอเยอะจังเลยอ่ะอ่ะเอาไปมีเป็ดน้อยนั่นมันอยู่ของผมนะ แล้วก็มีรองเท้าของคุณพ่อเฮ้ยเหม็นจังเลยอ่ะ แล้วก็มีบาสเกตบอลเอาไว้โยนใส่หน้าแกฮ่าอะไรกันเนี่ย มีบล็อกอีกแล้วให้น่าเบื่อ เอานี่เฮ้ยอีกแล้วผมน่าเบื่อ เอาไป อุ้ยขอบคุณครับ นี่นี่นะ นี่นะ โอ้ละโอ้โหรองเท้าพ่อนี่นะน่าจะชอบนะให้ผมไม่ชอบแล้วก็มีมาร์ค มีบล็อกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยน่าสนใจดี ไอ้นั่นมันของเล่นห้องความ เอาละเอาละตอนนี้แล้วก็มีมาร์คแรดี้ เอาไว้ Ladder แล้วก็มีอ่านี่บล็อก เอาละ เอชิเต เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเราจับรถไฟ เพชรเอ้ย เบียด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  slow motion เอ้ยมีบอลลูนด้วยไอ้เราเร็วไม่ผมดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูโอเคโอเคบอลลูนอ่าขอบคุณมากครับปิดไฟเลย ได้ อ๋อต้องออกไปด้วย เกมนี้มีระบบใหม่นะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะพยายามเล่นให้จบเลย แล้วกันนะ เอา
แต่งกันยังไงวะไม่เห็นจะต่างเลยหรืออะ ว่าหรือมันคนละอัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต่างมันไม่ต่างกันต่างกันยังไงอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใครสวดมนต์อะไร
คืออะไรอ่ะ
มนต์กฤษณกาลี
เมื่อกี้ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นป่ะ เรากดที่ use เอา นี่นี่นี่ ผมคิดว่ามันจะไม่มีอะไร Head down Coolie Horn Appealing Shy Miss Holy เออ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม เอาให้มันเต็มใจเลยครับ ผมนี่ตกใจเลยอะน่ากลัวจัดอะ ไม่มีแล้วเหรอ น่ากลัวจัดอะ ไอ้เมื่อกี้ที่ ที่เป็นคาถาสุดๆเบโบบับอะไรสักอย่างอะ เนี่ยน่ากลัว ผมต้อง clean up toy เลยอะน่ากลัวมาก ฉาก jump scare เมื่อกี้น่ากลัวใหญ่เลย เดี๋ยวผมค่อยบอกวิธีทำ แบบหัวโตกับ เอากล่องแล้วก็ภาพหน้าจอแบบเปรี้ยวเหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมทำไป
มาเลย
เมื่อกี้ที่ผมทำไปเพื่อเพื่อคอนเทนต์คอนเทนต์กับท่านผู้ชมเลยนะนั่นนะ
เออคือมันมันไม่ได้แค่นั้น
โอเค
มันไม่ได้แค่นั้นคือ
เราจะมาเล่นจบอีกรอบครับ
อ่าอ่าเก็ตว่า
เอาละเราจะมาเล่นจบอีกรอบนึง
แต่ว่า
งะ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 
แล้วหมีมันมาไงวะ
<coughs> ผมตื่นเต้นอ่ะก็เลยต้องอันนี้ทำให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน
ไม่หมีมา หมีหมีมาไงอ่ะ
เอาล็อกด้วย Take
ไม่ไม่ได้ช่วยขึ้นมาเลยเว้ย
baby changing in the อ่ะอ๋อ
อีเหี้ยเอ้ย
นี่นี่นี่อัน
คือกู มาเร็ว
โอเค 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 ไปกันครับผมท่านผู้ชมไปกัน นี่พาเด็กมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ นั่งไปก่อนนะหนูน้อย เอาละเอา พาเลน ไอหัวตัว เอาละเราจะมาบอกวิธีการ ที่ว่าทำไง นี่ อันตาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึก หลอนอะหลอนแปลกๆ อ้า เป็นคืนที่ดีนะ โอเค อันเนี้ยตอนจบมันเนี่ยมันพีคมากเลย อันเนี้ยผมไม่ได้สังเกตตอนจบนะครับ รอบที่แล้ว มันมีด้านหลังเป็นตัวอะไรอะท่านผู้ชมด้านหลังเนี่ยด้านหลังเจ้าเด็กเด็กน้อยเนี่ย แล้วก็เด็กน้อยเนี่ยมีมี ส่วนผสมกุญแจ ขอบคุณที่เล่นนะ พวกเราจะอัปเดตมาเร็วๆนี้ อ่ะ มีแผนที่ใหม่ มีปีศาจใหม่และมีฉากน่ากลัว มี skin ใหม่อีกแล้วเหรอ แล้วก็มีแอนโล แล้วคือมันบอกให้ return to the to night one ด้วยนะ ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น return อย่างเดียว ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ผมเล่นเกมนี้อีกเนี่ย กระทืบไลค์มาให้เยอะๆนะครับ ที่จริงอ่ะคุณจะมาเล่นเลยตอนที่อัปเดตใหม่ แต่ว่าขอแรงบันดาลใจมาหน่อยก็ได้นะครับ สักห้าไลค์อะไรแบบนี้นะครับ <coughs> สำหรับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแนะนำไม่กดนะ ปรับ <laughs> ปิดเลย ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ ถ้าเกิดสำหรับวันนี้ bye bye ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องที่สองแล้วก็กำลังจะมีช่องที่สามมาอีกแล้ว <laughs> จีจี เอาละใครชอบกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ กด subscribe ทั้งสองสามช่องเลย <coughs> ช่วงที่สามเนี่ยจะไม่ค่อยลงคลิปอะไรเท่าไหร่ จะลงคลิปแค่ลงคลิปเดียวมั้ง ก็ bye bye นะครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ